สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับผมจะมาตัดไม้ไผ่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับใช้เลื่อยมือนะครับ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมกว่าจะได้แต่ละท่อนนะครับ ผมก็ปวดแขนเหมือนกันนะครับ มาเจอเลื่อยไฟฟ้าตัวนี้เข้ารู้สึกว่าทำให้ตัวเองสบายขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลาขึ้นนะครับ ซึ่งที่สวนเรานะครับปลูกกล้วยหลายๆสายพันธุ์นะครับ แต่มี2สายพันธุ์ที่เป็นปัญหาก็คือกล้วย คาเวนดิชนะครับแล้วก็กล้วยหอมทองนะครับ ซึ่งจะเครือใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ไม้ไผ่ค้ำนะครับ แล้วก็ที่สวนจะ ตัดนะครับไม้ไผ่เป็นไม้เงาะนะครับ ไม้เงาะไม้มะขามเผาถ่านด้วยนะครับ ซึ่ง เวลาเราจะตัดไม้ลงถ่านเนี่ยมันมีกิ่งไหนที่ยาวมากเกินไปเราก็จะใช้เครื่อง เลื่อยไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัดนะครับก็ตัดง่ายนะครับทำให้งานตอนที่ผมเอาไม้ลงเตาเผาถ่านเนี่ยมันทำให้เรา ง่ายขึ้นนะครับ ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ดีแล้วก็เบาแรงด้วยนะครับผมโอเค ถือว่าเยี่ยมมากๆครับ เลื่อย Osuka ไฟฟ้านี้นะครับยังมีรุ่นที่สามารถตัดแต่งกิ่ง ไม้ที่สูงได้นะครับยังไงใครสนใจก็สามารถที่จะลองสั่งซื้อมาใช้ดูนะครับ